สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาเบิง พามาเบิงมะละกอพันธุ์สีทองเด้อครับผม เนี่ย มะละกอพันธุ์สีทอง ซึ่งแตกต่างกับ อันพุ่นเด้มันอันนั้นออกสีเขียวครับพี่น้องครับ อันนี้ออกเป็นสีทองเลย เนี่ยเบิงจังสีเด้อ เนี่ยสีเขียวจนพูน นี่ อันนี้พันธุ์สีทอง เห็นบ่ครับ บนน่ะ ออกลูกสีเหลืองครับผมมาเบิ่งนี่เด้อบ่ทันสุกเด้อพี่น้องบ่ทันสุก นี่เห็นบ่นี่ข้อแตกต่าง อันนี้มะละกอทั่วไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นพันธุ์มะละกอพันธุ์สีทอง เหลืองอย่างงามเลยครับผม ให้เบิ่งหลายๆต้น พันธุ์สีทองสีเผือกมะละกอเผือกมะละกอ พันธุ์สีทอง สีเผือก เห็นบ่ครับนี่ต้นหนึ่งน่าสิเป็น นี่เห็นบ่ครับ โพดว้าอย่างงามเลยพี่น้องเด้อ บ่ทันสุกเด้อครับผมอันนี้บ่ทันสุกเด้อ บ่ทันสุกเด้อเนี่ย โอ้แตกต่าง อย่างงามเลยพี่น้อง แตกต่างกันเด้ครับ เดี๋ยวให้มันสุกก่อนเดี๋ยวผมสิเอาเม็ดไปเพาะ เมล็ดพุ่นเบิ่งต้นพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าต้นพุ่นเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เห็นว่าน่ะโอ้ยอย่างงามเลย เห็นข้อแตกต่างเลยเด้ นั่นน่ะ กำลังเห็นกำลังเห็นครับพี่น้อง พันธุ์นี้กำลังเห็น โอ้ยก้านสีแดงอย่างงามเลยครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อตอนมันสุกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิเอาเมล็ดไปเพาะพันธุ์ มะละกอพันธุ์สีทองฉันว่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอามาถ่ายให้เบิ่งกันง่ายๆสั้นๆ เห็นบ่เนี่ย มีหนึ่งสองมีสามต้น โอเคครับผม มะละกอพันธุ์สีทองผลแล้ว